สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 25 เมษายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางงวดที่แล้วนะครับผมก็เข้า 12 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 วิ่งรูด 8 กับ 2 สำหรับ 5 นะครับผมมี 51 52 53 54 และก็ 56 สำหรับ 8 มี 82 83 84 85 และก็ 86 สำหรับ 2 นะครับผมมี 20 23 24 26 และก็ 27 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมตามตัวเลยนะครับผม 55 88 แล้วก็ 22 สำหรับ 3 ตัว ชุดวินในตารางนะครับจะเป็น 417 853 784 986 120 324 แล้วก็ 258 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ